วันนี้อยากขายได้อยากขายเขาเรียกว่าอะไร TERN ใบมีดเหรอ นี่โอ้โหคุณนั่งแบบหมดอารมณ์เลยนะนี่เราไปปั่นกันมาแล้วนะวันนี้อยากขายนะฮะอยากขายที่ KBike168 นะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปไว้ถ้าใครอยากได้ รถจักรยานล้อ20นะ ล้อ20แต่ feel เป็นหมอบนะ
ครับ
feel เป็นหมอบแล้วดูล้อ sleeve
20 นิ้ว
ล้อ sleeve อย่างนี้นะล้อแบบว่า
22 นิ้ว
ล้อหมอบเลย22หรือ 20 เอาขอแล้วขอบนี้เลยนะ
22 22 4 5 1
ดูขอบเขานะ ขอบสูงๆนี้นะขอบตันๆเงี้ยขอบ
4 5 1 ไปรีวิวดิ
หล่อๆอย่างงี้ นะ น่าจะ20นะ
451
แล้วก็ปลดเร็วนะฮะปลดเร็วหน้าหลังนะแล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็น aero นะดูลักษณะของความคมแบบว่าโอ้บาดมือใช่ไหมตอนนั้นที่คุณทำเป็นรอยมีดนี่
หน้าหลัง
บางเฉียบเลยนะนี่ เป็นเขาเรียกว่าหยดน้ำ
หยดน้ำ
หยดน้ำเหมือนว่าข้างบนแหลมใช่ไหมแล้วข้างล่างตกท้องช้างเนี่ยเขาเรียกว่าหยดน้ำอย่างนี้นี่ นะฮะนี่ TERN นะฮะของแบรนด์ TERN นะ
ไซส์50ไซส์50
ซ่อนสายด้วยนะเนี่ย
เหมาะสำหรับ168 170
ไม่แต่ว่าจักรยานไม่ใช่จากอันนี้ไซส์50ก็จริงอ่ะแต่ว่าจักรยานมันล้อเล็กไง
ใช่
ก็คือว่าผมว่าคนสูง160ก็ขี่ได้ เพราะว่ามันเป็นล้อ20นะอย่าลืมนะมันไม่ใช่ล้อ 700เหมือนเสือหมอบ
ครับ เอาเกงไปถูพื้นให้เขาอีก
นี่นะ นะฮะ อ่ะขอหน่อยดีกว่าอ่ะคุณถือกล้องหน่อยผมสูง 165ผมจะลองให้ดูว่าผมสูง 165ผมจะขี่ได้ไหมเนี่ยเห็นปะเหลือ
เฮ้ย ขี่ได้ไหม โอ้ยสบาย
เห็นปะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกว่าล้อมันไม่เหมือน700เหมือนเสือหมอบเพราะถ้าล้อ 700มันจะใหญ่หน่อยไซส์ 50มันจะไม่ได้
ครับ อ่า แล้วมันจะแบบโค้ง
อันนี้เหลือเลยนะเนี่ย เหลือเยอะเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วล้อ20เนี่ยไซส์50ก็จริงแต่ว่าคนที่สูงประมาณ160ถึง165ขี่สบาย
ครับ ขี่ได้
นะผมสูง165รวมรองเท้านะถ้าไม่รวมรองเท้า163ผมก็โกงหน่อยนะมีรองเท้ามาหน่อยนะ เนี่ยจานหน้า2ใบนะ ชุดกลับเป็น Calip นะฮะ Calip ใช่ไหม Calip ก็คือ
จานหน้า 50ป่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 speed นะฮะ
50 34 50 34ป่ะ
จานสับก็เป็น
คาลิก
Calip นะใช้เป็นชุดขับ Calip นะฮะ
โอ้นี่53
53
53จานใหญ่
จานเล็ก
จานใหญ่39นี่ไงใช่ครับ
39จานใหญ่
53
53เนาะแล้วนี่เนี่ยนี่คือแบริ่งหมดแล้วนะ
ครับ มันชดเชยไงล้
แบริ่งใช่
อ20 นิ้ว
ผมว่าโอเคนะแล้วก็เบรกก็เป็นของชิมาโน่นะนี่
โน่ได้
เป็น V เบรกนะฮะเบรกขาจับ มีแฮนด์หมอบให้เลยนะ
คาลิกด้วย มีคาลิก
เบรกเป็น Calip นะ ใครอยากได้ feel แบบนี้นะคือเกียร์นี้ด้วยนะเกียร์มือด้วยไม่ใช่เกียร์ถัง
เดี๋ยวมือตรงไอ้นี่ไว้ใส่ไฟ
นี่นะฮะใส่คอให้เรียบร้อย
ใส่ไม้กามินไง
มีกระดิ่งให้อีกนี่เห็นไหม
บ้าน กามิน
อันนี้ใส่ไม้แต่ว่าไม้ไม่อยู่นะ
พวกอะไรเงี้ย ซื้อมาใส่ก็ได้กามิน
TERN นะฮะ TERN สีเงินนะสวยด้วย ราคาโทรมาคุยกับที่นี่ได้เลยนะฮะ K-Bike 168 ผมว่ารับรองว่าคุ้มนะ ล้อหน้าล้อหลังปลดเร็วหมด
เชีย
แล้วก็ไม่พับนะฮะไม่พับนะ
ชักเกอร์ ชาร์เกอร์
แต่ว่าถอดสามารถถอดผมว่าขึ้นรถเก๋งได้สบายแหละรุ่นเนี้ยเพราะเราถอดล้อหน้าล้อหลังเนาะ
หรือไม่ถอดล้อหน้าอย่างเดียวก็ได้พี่
แล้วเฟรมแค่นี้ ถอดล้อหน้าขึ้นรถเก๋งได้ละ
ล้อหน้าอย่างจะได้แบบข้างหลังจะได้ไม่ต้องนั่น
เนาะ นี่ซ่อนสายนะก่อนเนี่ยซ่อนสายนะเห็นชัดเลยนะ
เฟรมซ่อนสาย
เทิร์นนะ เป็นเสือหมอบนะฮะคือเรียกได้ว่า
ใส่น้ำได้
ใส่กระปุกน้ำได้ 1กระปุกตรงนี้
ในกระติกเดียว ครับผม
นะตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นคมอย่างนี้ เนาะมันจะเป็นแอโร่นะเพราะว่ามันทำเป็นหยดน้ำผมว่าสวยนะดูดิ
เพราะว่าจากข้างหน้ามาข้างหลัง รับตรงนี้แล้วก็
ข้างหลังด้วยนะข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ อะไรวะ
ยางเป็นยางขอบพับ
มันอ่านว่าอะไร ซูเล็กเหรอ เนี่ย เซอร์จีอ่ะเซอร์ซีอ่ะ SURCGE เซอร์จี
ไม่กล้าออกเสียงเลย
นะ ไม่เอาเสียงฮะ นะถ้าเกิดใครมีความรู้ก็บอกด้วยแล้วกันไม่เป็นไรนะบอกครบทุกอย่างครบนะฮะเนี่ยสวยปิด
ไม่รู้ว่า บอร์ดดีนะ ยี่ห้อนี้เขาก็นิยมกันนะพี่ชักเกอร์
ใช่ คุณสูงร้อยเท่าไหร่ร้อย
168
ลองดูอันนี้ ถ้ามีรองเท้าก็170นะ
ครับ
อันนี้ไม่มีรองเท้าเท้าเปล่า ก็สบายเห็นป่ะ
ก็ไม่ไข่
ไม่ตุง ไหนๆแล้วดูองศาการขับนี่เป็นไงบ้าง ข้างหน้า เมื่อยไหม ได้เนาะโอเคกำลังดีเลย
ต้องลองปั่นดูอ่ะ
นะได้นะฮะได้ เสียงเฟืองเป็นไงบ้างอ่ะลองดูเสียงสเตอร์หน่อยสิมัน เอาขาตั้งก็ได้
มันน่าจะชนมันนะ
ขาตั้งแล้วเอียง
มันติด
ลั่นแบบว่าเป็น
เดี๋ยวขอเมื่อกี้ไปเล่นมัน
นี่นะฮะ นะเกียร์ตกใช่ไหม ขึ้นหน่อยนะ
มือบอลไง
มือเป็นลูกบอลเลย
ใครก็ไม่รู้
ผมยกให้มา ผมให้สมาชิกได้ฟังเสียงเฟืองเนี่ยผมยกให้ โอเค แต่ละ
ไม่ได้พี่เดี๋ยวนะ
เกียร์มือมันค้าง
มีคน เกียร์ค้างเกียร์ค้าง
โอเคนะก็คือว่าเสียงหวานๆนะ ถือว่าโอเคนะ นี่นะฮะ
อ๋อมันติด
นะนี่นะฮะอันนี้ 2 ล็อก2ตัวนะ
มีคนมาเล่น
ก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะก็โทรมาคุยกับเจ้าของร้านคือ ที่ผมไม่ได้บอกราคาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆมันลดได้นะคุยกันเนาะเพราะว่า
ที่นี่มีส่วนลดอยู่
ราคามันไม่ได้แพงหรอก มือสองนะฮะแล้วก็สภาพอย่างนี้เนาะ
ครับ
ถ้าใครมองหารถแบบนี้ไปขี่อย่างนี้ดู
สนใจ 20 นิ้ว
งานเชื่อมก็สวยนะดูงานเชื่อมก็ดิดูดิ
ลบคม
เนียนไหมล่ะ ลบคมลบอะไรหมดเลยนะเนียนมาก
สีมันก็ เป็นสีของโลหะเลยเนาะ
ใช่ใช่สีของเรือฮะเป็นอลูนะเบาไหมคุณลองยกดิ
เบาสิเบา
ก็โอเคนะ เบา
เบา
ใช้ได้เป็นอลูอยู่แล้ว
กดซึก40-50สบายเลยเนี่ย
ฮะอะไรนะ
กดซึก40-50สบาย
ผมว่าไปปั่นกับเสือหมอบได้เลยแหละ แต่มันดี
แต่เสียหมอบแต่ปั่น
มัน feel มันเหมือนเสือหมอบแหละแต่มันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ว่ามันใส่รถคันเล็กๆได้สะดวกนะของ
สะดวกสบาย
TERN นี้ก็เป็นแบรนด์ไต้หวันนะของ ก็คือจริงๆเป็นพี่น้องกับ
เบานุ่มทุ่มแรง
Dahon เนาะ
ครับ
Surge ใช่เนี่ย SURG Surge Search เนี่ยเป็นรูปนกพิราบนะ ก็โอเค นะ
ก็สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ KBike168
แล้วก็จริงๆมันลดได้
มีสินค้ามีเยอะแยะมากมาย
คุยได้นะคุยได้ก็มี Colnago แล้วก็ Cannondale อีกนะถ้าใครอยากได้เนี่ยอย่างเงี้ย
มีเยอะ เสือหมอบเสือภูเขา
แฮนด์หมอบเนี่ยตรงนี้แฮนด์หมอบมีหลายคันนะมี Giant มี Bianchi เป็นพวกอะไรนะ Mini Velo ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้ Mini Velo แล้วก็ Giant อย่างเงี้ยแฮนด์หมอบด้วยเห็นป่ะ Giant อย่างเงี้ย
ภาพได้
Giant อะไรวะนะ รุ่นไหนไม่รู้นะแต่ว่ามีโช้คตรงนี้ด้วย นะเนี่ยแล้วล้อดูล้อ sleeve เขานะ
นี่ MR4
MR4 เนาะแล้วก็มี
ครับ
Colnago Cannondale ห่อพลาสติกอย่างดีเลย
เบียงชี่
อันนี้
เบียงชี่
เบาะ
บ่อหนังวินเทจ
เนี่ยหนังอย่างดีเลยนะเบาะวินเทจอย่างดีอันนี้เป็น Mini Velo เป็น Bianchi นะแต่แฮนด์หมอบนะตรงนี้เป็นแฮนด์หมอบนะเป็นรถเล็กแฮนด์หมอบ
ครับ
เนาะ
แล้วก็มี Bianchi เป็นตรงนู้นด้วย
อ๋อแฮนด์ตรงนี่แฮนด์
ธรรมดาแฮนด์ตรงวินเทจสวยๆมือเบรกเป็นแบบว่าแบบ ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นปกติมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นะ มันจะเป็นตัวล็อกมือด้วยเป็นตรงนี้
มัน จะสวมเข้าไปข้างใน
ใช่
สวมเข้าไปข้างในแล้วเป็นตัว
ก็เป็นวินเทจนะเนี่ย Bianchi นะฮะ
สวย จะเป็นแบบสับถังอย่างเงี้ยสับถัง
นะก็มาดูได้นะฮะ นะ
ที่ KBike168
ฮะ168เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรแล้วผมจะปักแผนที่ไว้ให้
เปิดทุกวัน
เนาะแต่ตอนนี้เราขาย TERN ก่อนแหละเดี๋ยวขอสวยๆนี่ อ่ะ มีหมุนล้ออีกโชว์เอา นี่นะฮะ